สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในงานการประกวด Miss ACDC Thailand นะคะ แล้วตอนนี้นะคะ ใกล้แล้วใกล้การเข้าประกวด ทุกขนาดแล้วตอนนี้บอกเลยว่าบรรยากาศภายนอกตอนนี้ ให้ท่านผู้ชมก่อน ท่านผู้ชม เรามาเดินดูกันว่าคนที่เข้ามาดูเป็นยังไง เรามาดูนี้ดีกว่า สวัสดีค่ะ แนะนำตัวได้ไหมแนะนำตัวได้ไหม แนะนำตัวคนแรกก่อน คนแรกของเราก่อน
นางงามเก่านะคะ อย่าคิดว่าเป็นผู้เข้าประกวดปีนี้นะคะ ดิฉันมาจากกรีซค่ะ มาเพื่อที่แบบว่าเป็นสักขีพยานในการที่หานางงามที่แบบว่ามีคุณภาพของเราในปีนี้ค่ะ
อีดอกโอ้ย บอกเลยว่าเต็มมากนี่คือบอกกันนะ ไม่ใช่พ่อประกวดนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
แต่เป็นการที่
เราให้เกียรติ
เราให้เกียรติค่ะเวทีแห่งนี้เราก็เลยต้องแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหมคะ
แบบนี้คือแต่งตัวที่บอกเป็นอัตลักษณ์ของความเป็นไทยสูงมาก
ถึงแม้ว่าดิฉันจะเป็นชาวต่างชาติที่มาจากกรุงเอเธนค่ะ แต่ดิฉันก็ให้เกียรติเวทีและเข้าธีมแห่งนี้ค่ะ
อีดอกบอกเลยว่าเต็มมากอ่ะอีกคนหนึ่งแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะภัยอุทกท่วมทั่วเมือง มิสไทย ACDC ปี 2011 ค่ะ
อ๋อ อดีตนางสาว อดีตไทยแลนด์นั่นเองเนาะเอาจริงๆนะ เราดูสิกลายเป็นด้อยไปเลย
ด้อย
อ๋อ ลืมเลย ขอแนะนำเลยนะคะ Miss ACDC ปี 2019 ค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
สวัสดีค่ะ你好大家好我叫ดาหวันคันจริงๆค่ะ from Taipei ไต้หวัน
งดงามมาก งดงามมาก
วันนี้มาร่วมงานแม่หนูไปไลฟ์สดก่อนแม่แล้วจะเล่าให้ฟัง
อ่ะเล่ามา
อันนี้แม่เพิ่งมาเนี่ยหนูเพิ่งส่งต่อจากเพจมานี่
เอาเหรอ
ตอนแรกหนูไลฟ์ของสปอนเซอร์เหมือนกันไงแต่ไลฟ์ในเพจหนูคือไปข้างบนหนูเกือบเสียชีวิต
ทำไม
หายใจไม่ออก
อ๋อคนเยอะ
ไม่ใช่คนเยอะและแอร์มันไม่มีด้วย
อะไร ทีมงานคือไม่มีแอร์ให้เหรอ
ไม่ใช่
คนเยอะ
ประกวดเยอะ
ก็ต้อง
มันไม่ใช่แค่นางงามว่า 40-50 ท่าน แต่นางงามหนึ่งท่านน่ะพี่เลี้ยง 20 คนเลยนะ
อันนี้เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
นางงามหนึ่งคนน่ะพี่เลี้ยง 20 คนเลยนะ แม่ไม่รู้เรื่องหรอ
ไม่รู้เลย
อ๋อ
เพราะว่าเราบอกเลยว่าเราอะเก็บตัว
แค่เรามาเนี่ย
แค่
อย่างเงี้ย
มาร่วมงาน
แค่มาร่วมงานอ่ะ แล้วก็มีคนมาช่วยอีกตั้ง 10 คนเหมือนแม่มาวันเนี้ย20 คน
48 ขนกันมาเลยนะคะชุดเชิ้ตนี่บอกเลยว่าชุดสบายปักเมื่อกี้นะ
อืม
สบายปักเมื่อกี้เฮ้ยแชร์หรือยังใครเข้ามานะคะฝากกดแชร์ด้วยนะคะ
แชร์แล้วแชร์แล้วแชร์แล้วใครเข้ามาแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพราะว่า
เดี๋ยวเราก็ต้อง ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ด้วยนะคะเพื่อเป็นการไลฟ์ที่รู้สึกว่า
อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปหานางงามหลายๆท่านเพราะเชื่อว่าตอนนี้
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในบรรยากาศข้างใน
ใช่เพราะเชื่อว่าตอนนี้นางงามแต่ละท่านน่าจะเสร็จแล้วตอนที่หนูไลฟ์ก็คือยังแบบว่ายังโปกันอยู่ มีลูกอมไหม เออเอาที่ฉีดปากหน่อยแม่หนูปากเหม็นไหม
ไม่ได้กลิ่นนะ
ขอลูกอมหน่อย
ขอบ้างขอบ้าง
แป๊บนึง เนาะ เพราะว่า
เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนมา อ่ะ
กลัวปากเหม็นไม่ใช่เหรอ
สายป่านดาวคะนองปังมากแม่ เอาให้มันตรงปากเหอะโอ้โหอีดอกฉีดมุมปากกูแสบแล้วเนี่ยเอาใหม่ขอได้ไหม
อ่ะเอาอีกเอาอีก
ขอให้ฉีดแบบตรงมุมตรงปาก
อ่ะโอเคแม่
เห็นไหมเมื่อกี้ฉีดตรงนี้อีดอกเลย
เออ <laughs>
อ่ะฉีดไม่ตรง อ่ะกูรู้ละ
อืมเราต้อง save
ตอนนี้ปากหอมแล้วแล้วปากเลอะด้วยรู้ยัง
เข้ามาแล้วกดสวัสดี 1,500 ท่าน
นี่มีคนมีมาตรงมาเจริญ ไม่เอาไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
โอเค ตอนนี้เราอยู่เรียกได้ว่าอยู่หน้างาน
นางงานเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างใน
แต่ให้ดูมานี้ก่อน ให้อยาก present มากน้องเฟียส
มาเร็ว
คะ
นางสวยมากชุดชด
น้องเฟียส ซึ่งปีที่แล้วยืนจับมือกับดิฉัน
ใช่ค่ะ
แล้วให้ดูแม่หนูไม่ได้ไอ้นี้ชีนะ
อ่ะ
ให้ดูชีหายไป1 เดือนชีหายไปปักผ้า
สวยมาก
เดี๋ยวให้ดูว่านี่คือการมาร่วมงานนะคะคุณผู้ชม
ละเอียดมาก แล้วคิดดูสิว่า
ก็
detail แต่ละคนคือแบบ
คิดดูดิว่านี่แค่คนเข้าชมนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าในงานภายในงานผู้เข้าประกวด
อยากได้ชุดเรียบเรียบ
จะแน่นแค่ไหน
จะขนาดไหนเนี่ยอีกหนึ่งท่าน
มาเร็ว
ร่วมงานนะคะ
คุณแม่เส
เส มาเร็วมาเร็วมาทักทายเร็ว
สวัสดีค่ะ
กรีซจากกรุงเอเธนส์
สวัสดีค่ะดิฉัน
ขอบอกว่านี่คือผู้มาร่วมงานนะคะ
ค่ะ
โอ้โหผ้าลายอย่างแม
ผ้าลายอ่ย่างค่ะ แล้วก็มาตัดชุดให้ดู international มากขึ้น
สวยงามมาก
ค่ะ ให้สมกับเป็นฝรั่งที่มาอยู่ที่เมืองไทยนานแล้ว
ใส่สั้นไปไหมอ่ะ
เพราะว่าเราได้รับตำแหน่งจากเวทีแห่งนี้
เอ
นะเราได้รับตำแหน่ง
ค่ะ
อ
ในอ่าฮะ
ในระดับ international
ใช่ค่ะ
อืม
เราก็ต้องมา
แล้วตอนนี้เรามาร่วมงานแล้วก็เป็นสักขีพยานให้กั่บ
ใช
Miss Thailand ACDC
ประจำปีนี้ซึ่งปีนี้เป็นปีที่special มาก
เพราะว่าบอกเลยว่า
เพราะ
ๆเพราะว่าธีมของเราในปีนี้
คืออะไร
ธีมไทย
เราแปลกแปลกแปลกกว่าทุกปี
แปลกกว่าเธออีกเหรอ
ใช่ว้าย
อะไรแปลกกว่าเสอีกเหรอ
เชิญเชิญบอก ปีนี้ก็คือธีมมิสไทย
คือทุกคนจะมาใน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ธีมชุดไทยไม่ ทั้งผู้เข้าประกวดแล้วก็ผู้มาร่วมชม
ใช่
คือคุณไม่ต้องแย่งกันที่จะเป็นไทยแลนด์เหมือน
ใช่ค่ะ
ใช
จะจับฉลากใน่ทุกปีแล้วทุกคนได้เป็นไทยแลนด์หมด
อ่าฮะเพียงแต่ว่า
แล้วก็ร่วมส่งเสริมการใส่ชุดไทยด้วย
แต่บอกเลยว่าจะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะ
อืม
เป็นเวทีประกวดที่ไม่มีรองนะจ๊ะไม่มีรอง
แล้วก็
มีแค่ตำแหน่งเดียวเพื่อเป็นตัวแทนใช่
ประกาศปุ๊บเป็นตัวแทนไปประกวดปีหน้า
ถูกต้อง
แล้ว
นั่น
ก็คือ
ก็จะได้ fast track เข้า 10 คนสุดท้ายในสำหรับ
คือสิ่งที่ special ที่สุด
แล้วบอกเลยว่าปีนี้นะคะ
ปีหน้าเลย
เดี๋ยวมาดูว่าการประกวดของเรา Miss ACDC นะคะ จะส่งต่อ Miss ACDC Thailand และบริบทจะเปลี่ยนไปยังไงนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มงานแล้วตอนนี้อยู่ที่กี่โมงนะ
เราเดินไปฝั่งนี้ไหมแม่
หรือ เรามาทักทายคนอื่นกันมา
ให้ดูชุดแต่ละท่านขอบคุณนะคะ
ใช่ค่ะเชิญค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
เล่นใหญ่ไว้ใจกระเทยเขาว่าสั้นนั่น
สวัสดีค่ะ
มาจากวังกันบ้างเหรอคะ
น้องเมย่านะคะคุณเมย่า
สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหสวยมาก
สวยมาก
ไม่เท่าพวกเธอเลยสักครึ่งหนึ่งเลยนะเนี่ยสวยมาก
อ่ะอย่าหันหลังให้กล้องอย่าหันให้กล้อง
ติดติดขัดขัดหมดเลยเนี่ยพูดออกมาเนี่ย
ไม่ติดไม่ติดงดงาม
ไม่ติดไม่ติด
อืม
ฮะ
เดี๋ยวให้ดูคนมาร่วมงานแต่ว่า
อ่ะ ไม่สัมภาษณ์น้องเมย่าก่อน
อ่ะได้ขอบคุณนะคะ
โอเค
ไปเคยมาดูประกวด ACDC ในภาค International หรือยัง
ยังเลยอันนี้เป็นครั้งแรกที่มาดู ACDC เลย
หรอ
ใช่
ว้ายเป็นเกียรติมากๆแล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นเกียรติมาก
บอกเลยว่าแล้วเธอจะรักเวทีนี้
หนูเป็นเกียรติกว่าเพราะว่าหนูได้เล่น
ทำไม
MV กับช
เป็นนางเอก MV ของเรานะคะ
ี
อ่ะฉะนั้นเรา
ไอศครีม
ชีอยากทำเพลง
ดังมาก ฉันดังมากเพลงนี้ฉันได้ยินฉัน เป็นติดล้าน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 วิว
ล้านวิวล้านวิว
ไม่ใช่ ล้านล้านวิว
วิวเวอร์ไปอีก
ฉันขอโทษฉันทำให้พวกเธอดูแย่ ล้านล้านวิวอ่ะโอเคตอนนี้นะขอบคุณน้องเมย่ามากๆนะคะแต่อย่าเพิ่งขอบคุณไว้ก่อนขอบคุณที่สัมภาษณ์แต่บรรยากาศภายนอกน้องเมย่าความรู้สึกยังไง
ค่ะ ออกมาแล้วแบบ
มาเชียร์ใครไหมปีนี้มาเชียร์ใครไหม
มาเชียร์พี่แอนนาตอนที่ตั้งแต่เดินมาเนี่ยรู้สึกแบบโอ้โหทำไมมันแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้
วันนี้คิดว่าพี่นาจะมงไหม
ต้องมงสิเรามาเชียร์
อ๋อ
เราคิดว่าแม่จะต้องมงให้ได้
ก็ต้องดูความสามารถนะเพราะบอกเลยว่า
ใช่
ต่อให้คุณเก่งมาจากไหนอ่ะก็แพ้หัวใจอย่างเธอเราเอาอะไรกับกรรมการไม่ได้เลย
อืม
แล้วเขาเกิดว่าเขาบอกว่า beauty based and creation
อื
ถ้าสวยแต่ไม่มีสมองก็ตกรอบ
ม
เดี๋ยวจะอ่านเม้น
อืม
อ่ะ
ต์ไปด้วยนะคะโอ
นะคะ
เราต้องอ่านเมนต์
เค
โอเคค่ะขอบคุณนะค
โอเค
ขอบคุณนะ
ค่ะน้องเมย่า
ะ
คะไว้เจอกันในงานนะ
ขอบคุณมากนะคะฉะเชิงเทราสู้ๆ
เดี๋ยวเราจะพาไปด
แอนนาปิดตำนานนางรอง ไกลไปูไหมไกลไปไหม
ไม่ไกลไม่
ไกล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 ไปไกลไป
อ๋อไกลเหรอ ตะกี้เราไลฟ์ไม่ทันอแมนด้าไลฟ์ทันไหม
ขึ้นไปข้างบนไป ขึ้นไปข้างบนต่อเลยนะคะอุดรสวยปังอย่าจับอย่าจ้วงจับ ใจเย็นๆทรงพระเจริญยิ่งยืนนานปวกเข่า เฮ้ย
แต่งเต็มแล้ว แต่งเต็มแล้ว
สวยงามมาก
คุยหน่อยเพราะตอนแรกตอน
สวัสดีค่ะ
แป๊บนึงอ่ะถือไม้แต่อย่าถือแต่อย่าดึงไปแรงเพราะว่าตอนนี้
สวัสดีค่ะ
กระโปรงเคลื่อน
อ่า
เพราะว่าตอนที่หนูสัมอ่ะ
จ้ะ
ยังไม่พร้อมแต่ตอนนี้วางมงแล้ว
วางมงแล้วพร้อมแล้ว
สวยมากเลยอ่ะ
มีตัว
เป็นเกียรติมากๆที่ได้ร่วมงาน
กับหญิงใช่ไหมคะ
โอ้โหคิดถึงมากๆเลยแต่ขออนุญาตทำเป็น
ทำไมคะ
สากลเนาะไม่มีการกอดเนาะยกมือไหว้พอจบ
นามาสเต ตอนนี้ซื้อทุนอะไรคะ
แม่อย่าหันหลังให้กล้องอย่าหันหลัง
ประเทศอะไร
United Kingdom อย่าง
ให้กล้อง เนี่ย
อ่ะไปห้อง
ไม่มีมารยาทอีกแล้วเนี่ย
หันหน้าอ่ะดูก่อนเนี่ยเราอย่างโง่หมายถึงแม่อย่างโง่ต้องอยู่ฝั่งนี้อีดอกอ่ะ
เออจบ กระเทยเท่ากับ
โง่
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 ใช่
<laughs> ยังไงคะ ให้แนะนำตัว
ไม่เกรงใครไว้ไหมเอาขอสามจังหวัด
เกรง เอาในใจที่ชอบ
เอาในใจ
สำหรับตัวหญิงมองแล้วสำหรับคนฐานะรวยๆอย่างหญิงเองหญิงก็
ในใจ
อ่ะ
ต้องมองหนึ่งแหละนครสวรรค์
เอาในใจทำไมพูดได้อ่ะ
นครสวรรค์
ในใจ
นครสวรรค์แป๊บนึงนะอ๋อนครสวรรค์มังกร
ในใจที่เจ้าทำไมพูดได้อ่ะ จะเป็นมังกรน้องแจ็คกี้น้องแจ็ค
ใช่
และฉันชอบอีกคนหนึ่งฉัน
กี้
ใคร
ชอบมากฉันเป็นคนฝักใฝ่พระพุทธศาสนาปทุมธานีธรรมชโยก็มาธรรมชโยนี
อุ๊ยอันนั้น
production ชีแบบ
คือได้มาก
งงมาก
ฉันงงสุด
อีกคนหนึ่งคือจับฉลากสุ่มเอาและแต่บุญแต่กรรมที่ทำกันมา
แต่ใคร
แต่ใครไม่รู้ให้ไปสุ่มเอาแต่เนี่ยให้สองคนนี้ก่อน
แต่ให้สองคนนี้ก่อน
อ๋อสองคน
ถูกต้องคุณพี่ก็เลยคิดว่าสองคนนี้น่ากลัวก็ต้องดูว่ายังไง
สองคนนี้คือเรา
มีคนด่าเหรอคะ
ไม่มีคนด่า
มีหลายคอมเมนต์อ่ะ <laughs> มีหลายคอมเมนต์
มีคนบอกว่าอะไรฮิปโปยังอยู่ยังอยู่นะคะหญิงยังไม่
ที่พูดไม่ได้
เชียยังโ
ตาย
มีหลายคอมเมนต์ที่อีชันน่ะ
ย
พูดไม่ได้เลยอ่ะ เว็บแรกแอบตกใจ
ทำไมแอนนาต้องมงมีอะไรพิเศษแม่คอมเมนต์อันนี้อย่าอันนี้สิ
เจ้าฟ้าหมวยทรงสิริโฉมงดงาม
วันนี้
เราต้องให้เกียรติท่านผู้ชมทุกคน
โอเคคอมเมนต์เข้ามาได้อยากคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์เข้ามาได้หมด
เอาอย่างนี้นะคะ
อยากเชียร์ใครเชียร์เข้ามาได้หมด
อยากให้คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เล็งเห็นเป็นกำลังใจและเล็งเห็นว่าไม่อยากมีจุดสีแดงในวัดแขกบนหัวของพวกเรา
เป็นกำลังใจ อ่ะ
คืออะไรอ่ะ หยุดเถอะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวไว้จะพาขึ้นไปข้างบนนะคะว่าบรรยากาศข้างบนเป็นยังไงนะคะตามมาเลยดีกว่าค่ะ
ไปได้ใช่ไหม
ขึ้นข้างบน
มาเดี๋ยวหนูไปกับแม่
ไปด้วย เวเนมาไหมเวเน
เว
อยากให้เวเนมาเนาะ เวเนอาจจะติด